เรื่องคืนหลอนหาดแม่รำพึง อาร์ตและเพื่อนอีก3คน เคยชวนกันไปเที่ยวระยองตอนปิดเทอมและพวกเขาได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งริมหาดแม่รำพึงโดยได้ให้เพื่อนชื่อเจเป็นคนโทรจองไว้ก่อนตอนไปถึงที่พักอาร์ตก็พูดว่าทำไมในรูปดูดีจังเพราะพอไปถึงโรงแรมที่เข้าพักค่อนข้างเก่าและมีพื้นที่บางส่วนปิดซ่อมหรือสร้างอะไรสักอย่างโดยมีผ้าใบสีฟ้าปิดบังไว้พอได้ขึ้นไปดูห้องนอนก็ยิ่งหลอนเพราะไฟในห้องไม่ค่อยสว่างอาร์ตเดินไปเปิดดูที่ระเบียงหลังห้องก็ถึงกับต้องตะโกนบอกเจว่า งูจะเลื้อยขึ้นมาหรือเปล่าเพราะโรงแรมแห่งนี้อยู่ติดป่าด้านหลังโรงแรมมีต้นไม้ขึ้นสูงเต็มไปหมดคืนนั้นอาร์ตเลือกนอนเตียงริมประตูหลังห้องส่วนอีกเตียงเป็นที่นอนของเจส่วนเพื่อนอีก2คนก็นอนอีกห้องถัดไปพอวางกระเป๋าบนเตียงเสร็จอาร์ตก็เดินไปดูในห้องน้ำก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยเพราะห้องน้ำแบ่งเป็นโซนคือส่วนที่เป็นอ่างล้างหน้าและส่วนที่อาบน้ำโดยมีม่านกั้นระหว่าง2โซนเอาไว้อาร์ตรู้สึกเหนอะหนะเลยล้างหน้าจังหวะที่เงยหน้าขึ้นมองกระจกก็รู้สึกว่ามีคนยืนอยู่หลังม่านตรงโซนอาบน้ำอาร์ตรีบเปิดม่านดูแต่โชคดีที่ไม่มีใครยืนอยู่พอออกจากห้องน้ำมา ก็เห็นเจนอนกรนอยู่บนเตียงแล้ว อาร์ตเดินขึ้นไปนั่งที่เตียงของตัวเองแล้วใช้มือถือค้นหาร้านอาหารแถวหาดระหว่างที่ก้มหน้าก้มตาหาข้อมูลก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเขาจึงรีบเดินไปเปิดแต่พอประตูเปิดออกก็ไม่มีใครบรรยากาศตรงทางเดินก็ค่อนข้างวังเวง ซึ่งวันที่เข้าพักก็ไม่ค่อยมีคน เพราะพวกเขาไปเที่ยวกันวันธรรมดาอาร์ตจึงคิดว่าเพื่อนที่นอนอยู่อีกห้องมาแกล้งเลยเดินไปเคาะประตูห้องเพื่อนที่อยู่ติดกันแต่เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิด อาร์ตจึงโทรศัพท์เข้าไปหาเพื่อนปรากฏว่า เพื่อนๆลงไปเดินเล่นกันที่ชายหาดแล้ว อาร์ตจึงเดินกลับเข้าห้องแบบงงๆแต่พอเปิดประตูเข้ามาก็ต้องตกใจเพราะเขาเห็นเงาดำนั่งคร่อมร่างของเจอยู่ด้วยความตกใจอาร์ตจึงร้องขึ้นมา ทำให้เงาดำนั้นหันมาจ้องตาเขา แล้วกระโดดออกจากร่างเจอย่างไว แล้วพุ่งออกไปด้านหลังประตูห้อง ส่วนเจก็สะดุ้งตื่น แล้วมองเห็นอาร์ตหน้าตาตื่นเลยถามว่าเป็นอะไร พออาร์ตตั้งสติได้ เขาจึงดึงมือเจ และรีบพาออกจากห้องลงไปข้างล่างด้วยกัน จากนั้นก็เล่าในสิ่งที่เขาเห็นให้เจฟัง เจทำตาโตแล้วเล่าว่าเขาฝันเห็นผู้หญิงร่างดำเมี่ยม คร่อมร่างของตัวเองอยู่ และพยายามจะบีบคอ แต่พอได้ยินเสียงคนตะโกนดังว่าเฮ้ย เขาก็สะดุ้งตื่นจากความฝัน ซึ่งความฝันของเจนั้นตรงกับสิ่งที่อาร์ตเจอ พวกเขาเลยรีบโทรหาเพื่อนอีก2คนที่ออกไปเดินเล่นที่ชายหาด พอเจอกัน อาร์ตก็เล่าในสิ่งที่เห็นให้ฟัง ซึ่งตอนนั้นเกือบ6 โมงเย็นแล้ว ใจจริง อาร์ตก็อยากเช็คเอาท์กลับเลย แต่เจเองยังไม่ปักใจเชื่อว่าสิ่งที่ในฝันนั้นจะเป็นเรื่องจริง ส่วนเพื่อนๆอีก2คนก็ยังไม่อยากกลับ เลยตกลงกันว่าจะนอนรวมกันที่ห้องของเพื่อนที่อยู่ข้างๆ เมื่อได้ข้อสรุปว่าคืนนี้จะนอนค้างกัน หลังออกไปหาอะไรกินกันเสร็จแล้ว อาร์ตก็ขอยืมสร้อยพระหลวงปู่ทวดของเจมาแขวนคอ คืนนั้นอาร์ตและเจก็ไปนอนรวมกับเพื่อน โดยดันเตียงมาชนกันแล้วนอนเบียดกัน ตกดึกต่างคนก็ต่างหลับ แต่อาร์ตก็ต้องสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กอยู่ในห้องน้ำ พอลืมตาดู ก็ได้ยินเสียงดังขึ้นกว่าเดิม เหมือนมีคนเอาแปรงสีฟันเคาะกับอ่างล้างหน้า อาร์ตรีบคุมโปง แต่ก็แอบแง้มดูนิดๆ แล้วเขาก็ต้องตกใจ เพราะเห็นร่างดำๆร่างเดิม ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ แล้วหันมามอง เหมือนรู้ว่าอาร์ตแอบดูอยู่ อาร์ตรีบเขย่าให้เพื่อนๆตื่น แต่เพราะเพื่อนๆดื่มกันไปเยอะ เลยไม่มีใครตื่นสักคน อาร์ตขยับตัวนอนคว่ำ หลับตา สวดมนต์ในใจ ขณะที่เขาสวดมนต์อยู่ เขาก็รู้สึกว่ามีคนมายืนอยู่บนแผ่นหลัง เขารู้สึกได้ถึงความหนักของสองเท้าที่เหยียบหลังเขาอยู่ เขาจึงพยายามขยับตัว แต่ยิ่งขยับก็ยิ่งหนักขึ้น อาร์ตจึงเอามือกุมเหรียญหลวงปู่ทวดและสวดมนต์อีกรอบ ขณะที่สวดอยู่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เหยียบอยู่บนหลังกระโดดออกไปจนเตียงกระเพื่อม อาร์ตขยับตัวได้ก็พลิกตัวกลับลุกขึ้นนั่ง แล้วมองไปที่ประตูหลังห้อง ซึ่งเปิดอ้าอยู่ ทั้งๆที่ก่อนนอน เจปิดเอาไว้แล้ว อาร์ตจึงตัดสินใจลุกขึ้นไปเปิดทีวี พร้อมกับเขย่าตัวเพื่อนให้ตื่นกันให้หมด เพื่อนคนหนึ่งถามว่าปลุกทำไม แล้วเปิดประตูห้องทิ้งไว้ทำไม อาร์ตจึงบอกว่าผีหลอก ทุกคนตาสว่างทันที เจรีบวิ่งไปปิดประตู แล้วถามว่าเจออีกแล้วเหรอ อาร์ตพยักหน้า แล้วถอดเสื้อให้เพื่อนๆดูที่หลัง ปรากฏว่ามีรอยแดงคล้ายรอยเท้าติดอยู่จริงๆ หลังจากนั้นพวกเขาก็รอให้เช้าและไม่นอนกันอีกเลย พวกเขารีบเก็บของลงไปกินอาหารเช้าและเช็คเอาท์กลับตอนเช้าทันที ก่อนกลับอาร์ตตัดสินใจเดินไปถามพนักงานที่เคาน์เตอร์ แต่เขาปฏิเสธอย่างเดียว และยืนยันว่าไม่เคยมีใครตายในโรงแรม อาร์ตเลยคิดว่าอาจจะเป็นผีเร่ร่อนจากป่าหลังโรงแรม หรือไม่ก็มาจากหาดแม่รำพึงที่มักมีคนตายอยู่บ่อยๆ ทริปนั้นแทนที่จะเป็นทริปที่พวกเขาไปเที่ยวกันอย่างสนุก กลับกลายเป็นว่า กลายเป็นทริปหลอนที่พวกเขาไม่มีวันลืม